ฝ่าวิกฤตชีวิตคนวันเสาร์กันนะ คนวันเสาร์นี่ ถ้าจะว่าไปนะ อาจารย์รู้สึกเป็นห่วงน้อยที่สุด <laughs> ในบรรดาเจ็ดวัน เพราะว่ามีความอึดถึกทนมาก ฆ่าไม่ตาย ทำอะไรก็ไม่สามารถที่จะทำลายเขาได้คนวันเสาร์เนี่ย แต่สิ่งที่จะต้องมาคุยกันคือ เราจะฝ่าวิกฤตชีวิตไปในแต่ละช่วงอะแบบมีความสุขพอสมควรได้อย่างไร ประเด็นของอาจารย์คือชีวิตของมนุษย์นั้นน่ะอายุเฉลี่ยมันอยู่ที่ แปดสิบ ปี ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุหรือเป็นโรคร้ายตายทุกคนอยู่ถึงหมดแหละ แต่จะอยู่ยังไงให้มีความสุขพอสมควร คนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่อายุยืน มีโอกาสที่อยู่ครบอายุขัยหรือเกินๆด้วยซ้ำ แต่พอเกิดวิกฤตชีวิตขึ้นเนี่ยต้องระวัง ระวังการที่เราปรับเปลี่ยนช้า ในบรรดาเจ็ดวันคนเกิดวันเสาร์เนี่ยอึดถึกทนที่สุดก็จริงนะ แต่ปรับเปลี่ยนตัวเองช้าที่สุดเช่นเดียวกัน กว่าจะรู้สึกตัวก็สายเกินไปเหมือนเพลงที่เขาชอบพูดกันชอบร้องกันนั่นแหละ อย่างรอบแรกเงี้ย คนวันเสาร์เนี่ย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ช่วงเบญจเพสเนี่ยเจออะไร เจออะไร เจอเขาหลอกให้รัก <laughs> เจอเขาหลอกให้ลงทุน เจอเขาหลอกให้ดึงเงินออกจากกระเป๋า แล้วก็คืออายุมันยังน้อยอยู่ไง ประสบการณ์มันยังน้อยไง ถึงแม้ว่าจะแข็งแกร่ง แต่มันก็กระทบใจได้ ระวัง ระวังข้อหนึ่งด้วย ระวังอะไรรู้ไหม ระวังว่าหัวใจอ่ะ มันจะถูกทำลายจนเย็นชา มันจะรักไม่เป็น มันจะจำฝังใจจนไม่ให้โอกาสตัวเอง ไม่ให้โอกาสคนที่จะเข้ามาใหม่ในชีวิต ไม่เอานะ ให้คิดเสมอว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้ มันก็เป็นเรื่องของวันนี้ พอพรุ่งนี้ผ่านเข้ามามันก็จะจบไปแล้ว สิ่งที่เราคงเหลือไว้ก็คงเป็นเพียงบทเรียนที่เอาไปสอนใจ แต่ไม่ใช่เป็นข้อตัดสินที่จะต้องไปตัดสินวันหน้าเสมอไป เพราะว่าบริบทต่างกันบุคคลต่างกัน ดวงจังหวะเวลาที่ต่างกัน เช่น พอเลยจาก ยี่สิบเจ็ด ไปแล้วเนี่ย ที่เราอยู่ในช่วงขมุกขมัว <laughs> ช่วง ช่วงวิกฤตชีวิต ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม พอยี่สิบเจ็ด ไปแล้วเนี่ย เราเจอคนดีๆ เราเจองานดีๆ เราเจอธุรกิจดีๆ แล้วก็ใช้ชีวิตไป ก็รักไป ก็ลงทุนไป ก็ได้งานได้เงินที่ดีไป แล้วก็มาระวังอีกรอบหนึ่งตอน สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า ระวังอะไรอ่ะ ระวังที่เราอ่ะจะไปทำงานหนักฟรีๆ ระวังคนหลอกใช้งานหนัก ระวังคนหลอกให้รักแล้วไปทุ่มเทกับเขามากเกินไป จนไม่คุ้มค่า แล้วก็ระวัง ว่าหาเงินหาทองได้แล้วก็ นิ่งนอนใจไม่รู้จักเก็บคำแนะนำของอาจารย์นะ มีสินทรัพย์ช่วงนี้นะ สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้าก็แล้วแต่ มีแล้วก็ใส่เป็นชื่อตัวเองซะ จะรัก คนอื่นแค่ไหนก็อย่าไปใส่ชื่อคนอื่น มันเป็นจังหวะที่เรา พอจะไขว่คว้าอะไรที่เป็นของตัวของตัวเองได้แบบ ด้วยฝีมือตัวเองจริงๆอ่ะอย่าไปให้คนอื่นเขา คว้าไปเป็นของเขา พอผ่านไปเราก็จะตั้งตัวกลับมาได้อีกรอบนึงแหละชีวิตมนุษย์มันก็จะเหมือน วง โคจรเหมือนการโคจรของดวงดาวเนี่ยแหละมันจะวนกลับมา แล้วก็ได้กลับมาแฮปปี้ดีด้ามีความสุขสนานมีความรักมีเงินมีทองใช้มีงานที่ดีมีความภูมิอกภูมิใจไปพักหนึ่งจนกระทั่งสี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม จังหวะวิกฤตอีกแล้ว มันเป็นรอบที่เลขสี่แล้วเนาะ สำหรับคนวันเสาร์เลขสี่นี่ จะรู้สึกว่าตัวเองโอ้เราแก่กว่าวัยไปแล้ว <laughs> เพราะมันเหนื่อยล้าอ่อนแรงกับ สิ่งที่ต้องมาเจออีกแล้วตอนเนี้ย ที่จริงฟังอาจารย์เนี่ย มันก็ดีอย่างถ้าอาจารย์ จะหาข้อดีนะก็คือว่ามันทำให้เราไม่ประมาท แล้วก็ปลงกับชีวิตอยู่เสมอ ปลงไม่ได้หมายถึง เขาเรียกนะ ไม่สนชีวิตไม่ใช่งั้นนะ ปลงเนี่ยหมายถึงไม่ยึดติดเอามาทำให้เสียใจ เพราะอาจารย์พูดแล้วสี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สามเหตุการณ์เดิมๆที่ ต้องเสียใจเพราะคนที่เขาไม่ได้รักเรา เพราะธุรกิจงานเงินมันไม่เป็นดั่งคาดวนกลับมาอีกรอบนึง วิกฤตมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องเข้มแข็งขึ้น ต้องเอาประสบการณ์ที่ผ่านไปมาสอนตัวเพื่อเอาตัวรอดให้ได้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะมันทำให้เราอยู่ต่อไปได้จนกระทั่ง มาเจอวิกฤตรอบท้ายๆแล้ว สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดช่วงที่จะไต่จาก อายุสี่สิบปลายอ่ะสี่สิบแปดเนาะไปถึงห้าสิบเอ็ดอ่ะมันเป็นช่วงที่เราอ่ะ จะต้องเจอกับ เหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกคุ้นๆเหมือนเดิมว่า ร่วมงานร่วมชีวิตกับใครก็รู้สึก ว่า เขาอึดอัดเราอึดอัด สักพักก็เจอทางแยกกันแล้วก็ บางทีก็จากกันไม่ค่อยดีอ่ะ จนมีความรู้สึกว่า อยากให้มันผ่านช่วงนี้ไปเร็วๆซึ่งมันก็จะผ่านไปเราก็จะเอาตัวรอดได้แล้วเราก็จะ ได้บทเรียนซึ่งครั้งนี้อาจารย์มองว่าเป็นครั้งที่เรา จะไม่ได้เจ็บตัวอะไรมากเพราะว่าเราถึงแม้จะอายุมาก แต่เราจะมีบทเรียนแล้วก็จะรู้ทางหนีที่ไล่มันคล้ายกับ พอคนอ้าปากพูดงี้ก็รู้แล้วว่า <laughs> อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปทำนองนี้ แต่การที่อาจารย์มาบอกเอาไว้ให้เห็นภาพรวมตลอดชีวิตเนี่ย เพื่อให้เราไม่หลงลืมเพื่อให้เราอ่ะ ได้เตรียมตัวอย่างนั้นก็เก็บเงินเก็บทอง เก็บสินทรัพย์ให้เป็นชื่อเราในจังหวะที่มัน จะต้องระวัง ส่วนหนึ่งก็คือพอเรารู้จังหวะแล้วอาจารย์ก็เตรียมทางแก้ไว้ให้เราอาจารย์ทำอย่างนี้นะ อาจารย์จะให้เราอ่ะได้มีโอกาสบูชาเทพราหูพระราหูเนี่ยนะ จะเป็นเทพแห่งการพลิกดวงกลับดวงแล้วท่านน่ะ มีตำแหน่งที่กุมลัคนาของอาจารย์เก่าคือ ท่านน่ะจะประทานพรให้อาจารย์ได้มาก อาจารย์จะขอพรน่ะลงไปในวัตถุมงคลที่พวกเราอ่ะมีจิตศรัทธาบูชาให้พลิกชีวิตให้เปลี่ยนโอกาสของเรา นะเปลี่ยนเลยจากวิกฤตอ่ะให้มันเป็นโอกาสให้ได้ ไม่ว่าจะเราอยู่ในช่วงวัยใดหรือยังไม่ถึงก็แล้วแต่มันจะเป็นช่วงที่เราอ่ะจะได้พรจากท่านทุกวันวิธีการได้พรทุกวันเอางี้นะในหนึ่งชุดสามชิ้นเนี่ยอาจารย์จะให้เราไปครบเลยชิ้นแรกคือแผ่นยันพระราหูเนี่ยให้เราเอาใส่โทรศัพท์ไว้ข้างหลังแบบนี้นะแผ่นยันพระราหูพอพกติดตัวเสร็จแล้วเนี่ย เสมือนกับมีรูปท่านน่ะอยู่กับตัวแล้วเราจะขอพรท่านได้ตลอดเวลาขอเลยอยากได้อะไรที่เป็นการพลิกจากที่มันจะไม่ได้ไม่ได้ให้มันสำเร็จขึ้นมาขอนั้นนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ชิ้นที่สองเรียกว่า ผ้ายันราหูโคตรเศรษฐีพระราหูโคตรเศรษฐีเนี่ยเป็นผ้ายันที่ใช้เรียกทรัพย์โดยตรงจากทุกทางเช่นการเจรจาค้าขายการทำงานเอาใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้ กระเป๋าสตางค์อ่ะที่เรามีอยู่อ่ะหรือที่ที่เราเก็บเงินเก็บทอง เก๊ะร้านค้าแคชเชียร์ตรงไหนที่เราวางแก้แหวนเงินทองทรัพย์สินเงินทองหรือคิดเงินให้เงินมันเข้าอ่ะวางไว้ถ้ามีลูกหนี้ก็เขียนชื่อลูกหนี้ใส่ไว้ลูกหนี้จะได้เอาเงินมาคืน แล้วอาจารย์อนุญาตเป็นกรณีพิเศษสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงในรูปแบบต่างๆเช่น เรามีรางวัลที่เราอยากให้เป็นรางวัลใหญ่ใช่ไหม จะแล้วแต่จะรางวัลอะไรก็แล้วแต่ ให้เรา ใช้ชิ้นนี้นะซึ่งพวกเราจะได้ไปทุกคนได้ครบคือผ้ายันราหูแรงแรงฤทธิ์เนี่ยให้เราอะเอามาทาบ แล้วก็หนีบรางวัลไว้แบบนี้ หนีบไว้แบบนี้นะ แล้วรางวัลนี้แหละ ก็จะถูกพลังนะของพระราหูแดงแรงฤทธิ์เนี่ยดึงดูด ให้เป็นรางวัลที่ใช่ให้รางวัลที่นำโชคของพวกเราทั้งสามชิ้นทุกคนที่มีจิตศรัทธาบูชาพระราหูอ่ะจะได้ครบทั้งหมดเลยไปสอบถามอัตราค่าบูชาครูกันเองแล้วที่สำคัญก็คือว่า เรานึกถึงหน้าอาจารย์นึกถึงเทพราหูองค์นี้ซึ่งเป็นราหูที่เต็มองค์ทรงฤทธิ์หางท่านจะไม่ถูกตัดออกไป ท่านจะมีพลังสูงมากท่านจะประทานพรอำนวยอวยพรให้กับคนที่มีจิตศรัทธาท่าน การที่เราเกิดในวันเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นวันที่เป็นมหามิตรแก่พระราหู ก็จะประทานความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ให้สมกับที่ดวงเราเกิดมาเพื่อสิ่งที่มันใหญ่ๆเพื่อการสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เพื่อการสร้างตัวที่ยิ่งใหญ่ก็ขอให้ความศรัทธาแปรเปลี่ยนเป็นการฝ่าฟันวิกฤตแปรเปลี่ยนเป็นความสุขความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่ชีวิตเราจะพึงมีจะพึงได้นะคนที่เกิดในวันเสาร์ก็ขอให้พระราหูประทานพรนับจากบัดนี้